สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมผ่านมาแล้ว 3 วันนะคะคุณผู้ชมสำหรับเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะนะคะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งก็ได้สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของตลาดมูโนะนะคะรวมถึงโรงเรียนบ้านมูโนะที่อยู่ในโซนพื้นที่สีแดงซึ่งเป็นจุดอันตรายค่ะแล้วก็สร้างความเสียหายมากมายทีเดียวนะคะและเนื่องจากอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุระเบิดเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้านะคะในเรื่องของความเสียหายนะคะและก็ความช่วยเหลือต่างๆค่ะที่โรงเรียนบ้านมูโนะนะคะโดยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้รับเกียรติจากท่านศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสค่ะดร.ชาลีฟสื่อนินะคะซึ่งอยู่ในสายกับเราขณะนี้แล้วสวัสดีค่ะท่านศึกษาธิการคะ
ครับครับสวัสดีครับน้องปอครับ
ค่ะในเรื่องของความเสียหายของโรงเรียนบ้านมูโนะขณะนี้ตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับครับอยากจะนำเรียนข้อมูลในเบื้องต้นว่าความเสียหายจากเหตุการณ์โกดังเก็บพลุดอกไม้ระเบิดครับตั้งแต่วันที่ 29 ที่ผ่านมาเวลาบ่ายสาม กว่าๆนะครับประมาณบ่ายสามห้านาทีนะครับ ซึ่งความเสียหายในภาพรวมทั้งหมดมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 680 ครัวเรือน แล้วก็มีทำให้ผู้เสียชีวิต 11 ราย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ 299 รายนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลในภาพรวมนะครับทีนี้ในส่วนของสถานศึกษาเนี่ยที่อยู่ใน เครือข่ายที่ได้รับความเสียหายนะครับ ก็จะมี 3 โรงเรียนหลักๆโรงเรียนสังกัดสพฐก็คือโรงเรียนบ้านมูโนะสังกัดสปปนราธิวาสเขต
ค่ะ
2แล้วก็จะมีโรงเรียนเอกชนอีก
ค่ะ
2 โรงเรียน ก็คือโรงเรียนดารุลฮุสนากับโรงเรียนนะดอตุนอิสลามิยะห์ซึ่งสังกัดสจของอำเภอสุไหงโกลกนะครับ ในส่วนของโรงเรียนบ้านมูโนะสังกัดสปปนราธิวาสเขต 2เนี่ยอยากจะนำเรียนข้อมูลว่า เป็นโรงเรียนขยายโอกาสและก็สำคัญเป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการกองทุนการศึกษาด้วย ซึ่งในจังหวัดนราธิวาสมี 4 โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่อยู่ในกองทุนการศึกษานะครับ
ค่ะ
มีซึ่งโรงเรียนบ้านมูโนะสังกัดสปปนราธิวาสเขต 2เนี่ยอยู่ห่างจากโกดังที่เก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดประมาณ 300 เมตรซึ่งใกล้ใกล้มากนะครับซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยมีเด็กนักเรียน
ค่ะ
900 คน เป็นความโชคดีว่าวันนั้นเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันเสาร์นะครับผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดวันปกติที่เด็กนักเรียนไปโรงเรียนก็อาจเกิดความเสียหายมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งความเสียหายจากเหตุการณ์โกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิด ผมจะแยกเป็นสี่ส่วนใหญ่ๆส่วนที่หนึ่งก็คือความเสียหายด้านนักเรียน ซึ่งปรากฏว่ามีนักเรียนโรงเรียนบ้านและโรงเรียนบ้านมูโนะนักเรียนได้รับบาดเจ็บจำนวน 27 คนนะครับซึ่งใน 27 คนเนี่ยแบ่งเป็น 3 ระดับระดับที่ 1 คือระดับโซนสีแดงก็คือจำนวน1คนถือว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับระดับที่ 2 ระดับโซนสีเหลืองจำนวน 2 คนคือนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บปานกลางสามารถกลับบ้านได้แต่ยังคงต้องเข้ารับการรักษาแล้วก็ต้องทำแผลทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็ระดับที่ 3 ระดับโซนสีเขียวนะครับจำนวน 20 คนคือนักเรียนที่มีบาดแผลเล็กน้อยได้รับผลกระทบจากสะเก็ดระเบิดปริมาณน้อยสามารถกลับบ้านได้และรักษาแผลที่บ้านเองได้นะครับนี่ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 นักเรียนที่ได้รับความเสียหายด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นบ้านเรือนของเด็กนักเรียนบ้านโมโนะจำนวน 91 หลังนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านเสียหายไม่สามารถอาศัยได้ จำนวน 25 หลังความหมายก็คือทลายหมดเลยนะครับแล้วก็บ้านที่ได้รับความเสียหายอีกจำนวน 66 หลังและก็ณตอนนี้อาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงหรือว่าครอบครัวเด็กจำนวน 7 คนและก็อาศัยอยู่กับญาติจำนวน84 คนนะครับอันนี้ส่วนของที่เกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนนะครับในส่วนที่สองความเสียหายด้านอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านโมโนะจำนวน
ค่ะ
4 หลังนะครับหลังที่ 1 เป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งได้รับความเสียหายตั้งแต่ฝ้าเพดาน ระบบไฟฟ้าประมาณการความเสียหายประมาณ100,000 บาทครับแล้วก็อาคารเรียนมัธยมได้รับความเสียหายฝ้าเพดานเช่นเดียวกันแล้วก็หลังคาบางส่วนประมาณการความเสียหายประมาณ 150,000 กว่าบาท แล้วก็ ในส่วนที่ 3 อาคารที่เป็นโรงประกอบอาหารและสหกรณ์ของโรงเรียนได้รับความเสียหายฝ้าเพดานหลังคาประตูหน้าต่าง และอุปกรณ์เครื่องใช้ในการประกอบอาหารและประมาณการความเสียหายประมาณ 200,000 กว่าบาทครับแล้วก็อาคารส่วนที่ 4 เป็นอาคารเรียนของเด็กอนุบาลนะครับได้รับความเสียหายผนังห้องเรียนประตูหน้า
ค่ะ
บานกระจก ฝ้าเพดานและระบบไฟฟ้าประมาณการความเสียหายประมาณ 400,000 กว่าบาท
แล้วก็อาคารเรียนชั้นป.6 แล้วก็ห้องสมุดได้รับความเสียหายประตูหน้าต่างห้องเรียนและ บางส่วนประมาณการความเสียหายประมาณ 200,000 กว่าบาทอันนี้ในส่วน2นะครับในส่วนที่3ความเสียหายด้านอาคารประกอบจำนวน6จำนวน5หลังนะครับ1อาคารอเนกประสงค์คือเป็นอาคารหอประชุม ที่โรงเรียนใช้ในการประชุมในการจัดกิจกรรมต่างๆได้รับความเสียหายระบบไฟฟ้าหลังคาฝ้าเพดานผนังห้องประชุมประมาณการความเสียหาย 700,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็อาคารจริยธรรมประกอบศาสนกิจทางศาสนา อิสลามก็คือเป็นอาคารประกอบการละหมาด ใน5เวลา ได้รับความเสียหายฝ้าเพดานหลังคาประมาณความเสียหาย 50,000 กว่าบาทความเสียหายพักครูซึ่งอยู่ในบริเวณโรงเรียนครับจำนวน2หลังรับความเสียหายหลังคาฝ้าเพดานและผนังประมาณการความเสียหาย 300,000 กว่าบาทก็หอพักนักเรียนประจำพักนอนประชารัฐชายหญิงเนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านโมโนะเป็นโรงเรียนประชารัฐด้วยโรงเรียนกินด้วย มีเด็กนักเรียนบางส่วน ที่เป็นนักเรียนประจำได้รับความเสียหายระบบไฟฟ้าฝ้าเพดานหลังคาประมาณการความเสียหาย 250,000 กว่าบาท และในส่วนสุดท้ายส่วนที่4ความเสียหายอุปกรณ์การเรียนและเทคโนโลยีนะครับ ที่เสียหาย1โทรทัศน์1เครื่อง เครื่องกาแฟ เสริมทักษะอาชีพนักเรียนจำนวน1ครั้งเครื่อง เนื่องจากโรงเรียน บ้านโมโนะ ก็จะมีร้านกาแฟสดที่ต้องการเสริมทักษะวิชาชีพให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ทักษะวิชาชีพด้วยครับ ซึ่งประมาณการความเสียหาย รวมทั้งหมด2,950,000 กว่าบาทครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายครับ พอในส่วนที่5ด้านครูและบุคลากรจำนวน7คนนะครับบ้านพักที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าไปพักได้จำนวน1หลังและบ้านพักที่อยู่อาศัยของคุณครูได้รับความเสียหายแต่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้จำนวน6หลังนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมความเสียหายของ โรงเรียนบ้านมูโนะนะครับซึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาซึ่งทางผอ.สุริยาอาแซนะครับซึ่งได้นำเสนอวันที่ทางองคมนตรีพลเอก เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่านตรีนุชเทียนทองได้ลงมา ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ โดยทางโรงเรียนร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2นะครับ ก็เลยได้กำหนดเป็นเงื่อนไขว่าในการแก้ปัญหานี้จะแบ่งเป็นสองช่วงสองระยะระยะเร่งด่วนก็คือ1โรงเรียนจะมีการ หยุดเรียนชั่วคราวเป็นเวลา2สัปดาห์นะครับตั้งแต่วันที่3สิงหาก็คือในวันพฤหัสวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่สิงหานะครับเพื่อที่ต้องการรื้อ ซากฝ้าเพดาน ที่ชำรุดและจะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมฝ้าเพดาน ระบบไฟฟ้าอย่างเร่งด่วน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโกลกนะครับ
ในเรื่องของความช่วยเหลือเยียวยาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับในเรื่องของการเยียวยาตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นทางเมื่อวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาก็มี พลเอกเฉลิมชัยสุทธิสารองคมนตรีและคณะ ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับก็ได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบเหตุโกดังเก็บดอกไม้ไฟระเบิดครับจำนวน350ชุดนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองก็ได้ลงพื้นที่ด้วยพร้อมกับรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านทีพัฒังคนันนะครับได้ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ โดยเฉพาะในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นในเรื่องของอาคาร ของโรงเรียนบ้านมูโนะครับซึ่งในเบื้องต้นทางโรงเรียน มูโนะก็ได้มีการนำเสนอในเรื่องของ การขออาคารที่เป็นห้องประชุม แบบใต้ถุนโล่งทดแทนอาคารอเนกประสงค์ที่ได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็อีกอย่างประกอบว่าโรงเรียนบ้านโมโนะจะเกิดน้ำท่วมทุกปี ซึ่งในเบื้องต้นท่านตรีนุช ก็ได้รับเรื่องแล้วแล้วก็ให้บรรจุในแผนของปี 67 แล้วก็ปี 8 นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันทางโรงเรียนโมโนะก็ได้ดำเนินการ ในเรื่องของการที่จะรื้อถอนอาคาร004จำนวน หลังนะครับเนื่องจากว่ามีอายุการใช้งาน 15 ปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการของ งบ อาคารเรียนที่มีจำนวนห้องเรียน 18 ห้องเรียน เพื่อที่จะสามารถรองรับเด็กนักเรียนได้ ในจำนวน 910 คนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลในเรื่องของอาคารสถานที่ส่วนในเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ย ในเบื้องต้นทางหน่วยงานทุกหน่วยงานโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดได้ ตั้งศูนย์ปฏิบัติการในการให้ความช่วยเหลือครับแล้วก็ตอนนี้ก็มี ผู้ ประชาชนที่ มีจิตศรัทธาได้มีการมาบริจาคนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีทางผู้นำศาสนาก็ได้มีการละหมาดอายัดมีการระดมทุนก็ได้จำนวน เมื่อวานผมครับไม่ถึงประมาณ2 ล้านครับก็จะมีการระดมทุนไปเรื่อยๆแล้วก็ในส่วนของทางจังหวัดก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการรวบรวมระดมทุน ในเรื่องของเงินแล้วก็ในเรื่องของสิ่งของต่างๆนะครับ ในส่วนของ สำนักงานการจังหวัดเองเราก็ได้มีการระดมทุนแล้วก็ได้เปิดบัญชีเพื่อที่จะให้ผู้มีจิตศรัทธาในการบริจาคแล้วก็ในเบื้องต้นก็ได้ นำถุงยางชีพไปมอบในเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปยัง หน่วยงานทุกหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านอัศพลวาสนะครับแล้วก็ทางรองปลัดทางรองยศพลนะครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือกับโรงเรียนในลำดับต่อไปครับ
ค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการเรียนการสอนล่ะคะท่านศึกษาธิการคะมีแผนที่จะเปิดการเรียนการสอนเมื่อไหร่คะ
ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเนื่องจากว่า อาคารเรียน มีความเสียหายค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ทางโรงเรียนก็เลยได้แก้ปัญหาในระยะเร่งด่วนก็คือให้ปิดโรงเรียนก่อน2 สัปดาห์
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่วันที่3ก็คือพรุ่งนี้จนถึงวันที่7สิงหาเพื่อดำเนินการรื้อซากฝ้าเพดาน ที่ชำรุดและก็จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมฝ้าเพดานอย่างเร่งด่วนรวมระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการผอ.โรงเรียนได้มีการประชุมคณะครูในเรื่องของการออกแบบการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ
ค่ะ
on hand และก็ on site โดยใช้วิธีการสลับเรียนครึ่งวันเช่นตอนเช้าเนี่ยอาจจะให้เด็กโรงเรียนประถมมาเรียนแล้วก็พอครึ่งวันบ่ายก็ให้เด็กโรงเรียนมัธยมมาเรียนเนื่องจากว่าตอนนี้มีห้องเรียนไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เร่งดำเนินการของฝ้าเพดานโดยเฉพาะโรงห้องหอพักนอนของนักเรียนเนื่องจากว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนประชารัฐที่มีเด็กนักเรียนอยู่ประจำด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันทางโรงเรียนก็จะมีการติดตามเยียวยานักเรียนที่ได้รับกระทบอย่างใกล้ชิดระยะระยะทุกสัปดาห์ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะดูแลนักเรียนให้มีความครอบคลุม ในภาพรวมนะครับนี่เป็นการแก้ปัญหาในระยะเร่งด่วน ส่วนในระยะยาวนะครับในระยะยาว อาคารห้องประชุมที่ได้รับผลกระทบอยากจะนำเรียนว่าจริงๆโรงเรียนบ้านโพนเป็นโรงเรียนที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมทุกปีนะครับ ซึ่งวันที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการมาทางผู้บริหารโรงเรียนก็ได้มีการนำเสนอว่าขอ
สร้างหอประชุมแบบใต้โลกทดแทนอาคารอเนกประสงค์ที่ได้รับความเสียหายนะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรี ได้นำเรียนในที่ประชุมว่าจะมีการบรรจุลงแผนของปี 67 แล้วก็ปี 68 ครับ อันนี้ส่วนที่ 1 ในส่วนที่ 2 ในเรื่องของห้องเรียนนะครับซึ่ง ห้องเรียนที่ได้รับความเสียหายเป็นอาคารเรียน 004 จำนวน 2 หลังครับ ซึ่ง ทางโรงเรียนก็ได้ของงบประมาณ ไปแล้วเป็นห้องเรียนที่ มีห้องเรียน 18 ห้องเรียน ที่สามารถที่จะบรรจุเด็กนักเรียนได้จำนวน 910 คนของโรงเรียน ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างรอดำเนินการรอผลการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยว ทางนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะท่านศึกษาธิการคะเป็นกำลังใจให้คุณครูเป็นกำลังใจให้นักเรียนโรงเรียนบ้านมูโนะนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณท่านศึกษาธิการสำหรับการมาร่วมให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
สำหรับการช่วยเหลือโรงเรียนบ้านมูโนะค่ะคุณผู้ชมคะทางโรงเรียนได้ทำการเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยค่ะคุณผู้ชมชื่อบัญชีว่ารายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านมูโนะนะคะช่วยเหลือโรงเรียนบ้านมูโนะเลขบัญชี 9143043208 นะคะเลขบัญชีนี้นะคะโดยเงินที่ได้รับบริจาคเนี่ยจะแยกเป็น2ส่วนค่ะคุณผู้ชมส่วนแรกจะเยียวยานักเรียนที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนค่ะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้อย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะคะจึงอยากจะขอน้ำใจค่ะจากคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนคุณครูโรงเรียนบ้านมูโนะค่ะเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ